สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับไปที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะก็เจ็ดบนเจ็ดล่างนะครับซึ่งในงวดล่าสุดก็เจ็ดบนเจ็ดล่างก็หลังจากที่ได้ดูกันในทั้งสอง อี พี กันไปแล้วนะครับเนาะอ่ะก็จะมาสรุปแล้วกันโดยรวมว่าสองตัวนะจะได้เลขไหนสามตัวจะได้เลขไหนนะครับก็ย้ำเหมือนเดิมในทุกๆคลิปนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้นะทบทวนคร่าวๆเลยนะฮะเผื่อท่านไหนยังไม่ได้ดูสอง อี พี ก่อนหน้านี้ก็คือว่าล่าสุดนะฮะออกเจ็ดบนเจ็ดล่างนะครับย้อนไปก็ตั้งแต่ในปีห้าสิบนะครับเลขก็ออกแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะที่ออกเจ็ดบนเจ็ดล่างมาแบบนี้นะครับเนาะซึ่งก็ได้หลักหน่วยนะครับเนาะแปดเก้าศูนย์นะล่าสุด ก็ถ้าเลขออกเจ็ดบนเจ็ดล่างเนี่ยมักจะมีแปดมีเก้ามีศูนย์ถ้าย้อนไปตั้งแต่ในปีห้าสิบก็มาแทบจะทุกงวดมาทุกงวดเลยก็ว่าได้นะเราติดต้องติดแปดเก้าศูนย์ไว้นะฮะหลังๆนี้มีเก้ามีศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดติดๆนะที่เป็นเจ็ดบนเจ็ดล่างนะครับซึ่งก็ในล่าสุดนะครับอ่ะมาดูกันแล้วกันนะครับอ่านี่ก็เป็นเลขเด่นอีกชุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เอาเลขพศ เลขพศก็ชอบมาออกเลขเด่นอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ เนี่ย เนี่ยผลของปีหกหกนะออกเจ็ดบนเจ็ดล่างเอาพศมาเป็นเลขเด่นปีหกหกนะก็หกเพิ่มแต้มนะจะเอาเลขพศไปเพิ่มแต้มลดแต้ม นี่ก็มานะมาในหลักหน่วยเหมือนกันนะครับ มาในหลักหน่วยเหมือนกันซึ่งถ้ามาจับดูกับในชุดนี้ เนี่ยมันก็ชนกันชนเจ็ดก็มาเจ็ดชนสี่ ห้า หกก็มาห้านะครับ แล้วก็ชนสาม สี่ ห้านะก็มาห้า นะอันนี้ชนสามกับสี่ ก็มาสามเนี่ยชนกันสองตัวนะครับเหมือนในล่าสุดเลยล่าสุดชนกันในที่ในแปดกับเก้าก็แสดงว่าแปดกับเก้านี่น่าจะมาในที่ในหลักหน่วยนะครับเนาะอ่ะก็จะมีในอีก ตำแหน่งหนึ่งอ่าตำแหน่งหนึ่งก็มาในที่ในเลขเด่นได้อยู่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน หลักแสนอ่ะหลักแสน นี่ลองดูหลักแสนหลักแสนนะครับ ก็มาเลขเด่นได้นะฮะก็อันนี้ก็เป็นในที่ใน สี่เนาะ สี่หลักแสนไปก็จะเป็นในที่ใน สาม สี่ ห้า อ่าในชุดที่สอง นี่ก็มีนะครับในที่ในสี่ เนี่ยถ้าไล่ดูตั้งแต่ในปีห้าสิบเลยนะครับก็มาทุกงวดนะถ้าเอาหลักแสนอันนี้เป็นศูนย์ก็ได้เก้าศูนย์หนึ่ง นี่มาหนึ่ง เพิ่มแต้มลดแต้มอันนี้เป็นสองก็ได้หนึ่ง สอง สามนี่ก็มาสอง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่ ในหกนะอ่าก็จะได้ห้า หก เจ็ด นี่ก็มาหก เก้า แปด เก้า ศูนย์แค่เอาในหลักแสนนี่ก็มาศูนย์ มาเป็นเลขเด่นนะครับ โดยจะนำเพิ่มแต้มลดแต้มนี่สาม สอง สาม สี่นะฮะ นี่มาสามมาสี่ สาม สอง สาม สี่นะครับอันนี้มาสองมาสี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับอันนี้ก็มาในที่ศูนย์ แปดนะครับเป็นเจ็ด แปด เก้าเนาะก็มาเก้านะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ในเก้า ก็จะได้แปด เก้า ศูนย์นะเพิ่มแต้มลดแต้มมาเก้ามาศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับมาศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับก็มาศูนย์ แล้วก็ในที่ในปีนะครับหกแปด อ่าปี ศูนย์อ่ะในที่ในปีนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะนี่เลยนะครับ ซึ่งในล่าสุดเนี่ยก็ต้องเป็นในที่ใน ล่าสุดตรงนี้ก็ต้องเป็นในเจ็ด อืม อ่ะก็จะได้ในที่ในนะครับ เจ็ด แปด เก้าเนาะ ในหลักแสนนะอันนี้ก็จะเป็นในที่ใน ก็มันชนกันในที่ในแปด เก้าทั้งหมดเลยนะถ้านำมาจับ มาเพิ่มแต้มนะครับลดแต้มกับในสูตรเนี้ย เจ็ด แปด เก้านะครับซึ่งถ้าจับคู่อ่ะจับคู่กันนะครับก็หลังๆนี้ก็ต้องจับคู่กันตั้งแต่ในปีหกนะอืม เนี่ย เพราะว่าตั้งแต่ในปีหกสิบมานะครับมันมีเก้ากับศูนย์นะครับ อ่ะก็เท่าที่ดูไล่ดูเมื่อกี้แล้วนะครับก็เก้ากับศูนย์เยอะ เด่นเก้าเด่นศูนย์แล้วกันนะครับเก้ากับศูนย์เนี่ยจับกันกับในตัวไหนนะครับซึ่งจะนำสาม สามมาบวกกับหลักสิบ สามบวกสาม บวกสามหลักสิบล่าง เนี่ย ถ้านำสามมาบวกนะครับ แล้วก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มก็จะได้เลขเด่น ซึ่งจะมาจับกันกับเก้ากับศูนย์เนี่ยก็คือเอาเก้ากับศูนย์ ยืนไว้เลยนะเพราะว่ามันมาเยอะ อ่าเรามาดูในตรงนี้นะครับ ก็ได้เก้าไปแล้วเนาะนี่นะก็สามบวกกันกับแปดเป็นสิบเอ็ดนี่ก็จะเพิ่มแต้ม ลดแต้มนะนี่ก็มาหนึ่ง ถัดมาปีหกสี่นะครับสามบวกกันกับเก้าเป็นสิบสอง เพิ่มแต้มลดแต้มหนึ่ง สอง สาม นี่ นะก็มาสาม เพราะว่าเก้ากับศูนย์นะอ่ายืนเด่นๆไว้เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นศูนย์ เก้า หนึ่งนะก็มาเก้า ศูนย์ สามบวกกันกับห้าเป็นแปด เพิ่มแต้มลดแต้ม ก็มาศูนย์ เจ็ด อืมมาล่าง นี้มาบน แล้วก็สามบวกกันกับเจ็ดก็เป็นศูนย์ เพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับก็ยืนเก้ากับศูนย์ไว้เนาะก็มาเก้า เก้า นี่ แล้วก็ในล่าสุด เอาสามบวกกันกับในหลักสิบล่าง ก็ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่งก็จะมาจับกันกับเก้า ศูนย์นะครับก็จะได้ในชุดนี้ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะเท่าที่ดูแล้วก็มาล่างเนาะนี่ นะ อ่ะจับไว้แล้วกันนะครับก็เป็นที่เก้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ศูนย์ หนึ่งนะครับ อ่ะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะฮะ ส่วนในที่ในบนนะครับในบนเท่าที่ดูแล้วนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับเนี่ย ถ้าไล่ดูจากในพศแล้วนะครับ ตรงนี้บนมาจากไหนอ่ะเผื่อบางท่านไม่ได้ดูในสอง อี พี ก่อนหน้านี้ ก็คือดูในที่ล่าสุดอ่ะมันมีหลักแสนเป็นแปดเหมือนกัน ก็คือในงวดนี้นี่หลักแสนแปดเหมือนกัน หลักหมื่นเจ็ดเหมือนกันนะครับ มีไหมอยู่ในนี้อ่ะนี่ก็มี นี่ติ๊กไว้นะครับ แล้วก็หลักพันเป็นหก งวดไหนมีหลักพันเป็นหกอ่ะนี่เลยนะครับติ๊กไว้ หลักร้อยเป็นเก้านะครับ นี่งวดนี้อ่ะติ๊กไว้นะครับแล้วก็งวดไหนที่ออกเจ็ดแปด นะครับ นี่งวดนี้นะครับสองติ๊กแล้วแล้วก็งวดไหนที่ออกเจ็ดเจ็ด อ่ะก็งวดนี้นะงวดนี้ด้วย ซึ่งเท่าที่ดูตรงติ๊กมาเมื่อกี้นะครับ อ่ะมีหนึ่งในบน ออก แล้วก็มีหนึ่งในบนหนึ่งในบนหนึ่งในบน นะฮะแล้วก็หนึ่งในบน ถ้าเขียน ไล่ลงมาตามพศนะฮะ ก็จะมีสาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม แล้วก็ห้า หนึ่ง เก้านะครับซึ่งดูง่ายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับนี่สามมาในหลักร้อย สองงวดหนึ่งมาในหลักร้อยสองงวด ก็แสดงว่าห้า ต้องมาในหลักร้อยสองงวดนะเพราะว่าสามก็มาสอง หนึ่งก็มาสองงวดห้าก็มาหนึ่งงวดเออนะน่าคิดน่าคิดเอาห้าในหลักร้อยแล้วกัน หนึ่งก็อยู่ในหลักหน่วยแล้วเนาะ ส่วนในหลักสิบ หนึ่ง ก็มาแล้วสองงวดเนาะสี่ก็มาแล้วสองงวดเหลือสามยังไม่มาสองงวดก็ใส่ไปซะนี่ ชุดเดียวอ่าก็ไม่แน่นะครับอาจจะโชคดีนะครับถูกสามตัวก็เป็นได้นะครับเนาะนะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าเลขจะออกในตัวไหนนะครับถ้าถูกมาจริงๆเนี่ยโอ้ยนะครับขนลุกบักคักปูเอ้ยนะครับเนาะนะนั่นแหละนะครับก็สำหรับในล่าสุดสามตัวแล้วก็สองตัวล่างขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในนะฮะเจ็ดบนเจ็ดล่างนะครับถ้าท่านไหนนะครับดูไม่เข้าใจนะฮะก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานะครับไม่เข้าใจแน่นอนนะครับบางทีคนทำก็ยังงงเลย อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในล่าสุดของวันที่สิบหกตุลานะครับใครอยากได้ในส่วนไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้ข้างล่างใต้คลิปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ